เฮ้ยอะไรอะเดี๋ยวมาถึงชนะเลยเหรอยังไม่ทันได้เล่นเลยเฮ้ยโอ้ เฮ้ยตัวละครมันน่ารักดีว่ะ เฮ้ยตัวละครมันน่ารัก อะไรอะชีส100 อันโอ้โหยังไม่ทันเล่นเลยอะเมื่อกี้เนี้ยโหวตอันนี้นี่ เลเวล1มันเล่นยังไงก็ยังไม่รู้เลยเนี่ยยังไม่ทันได้เล่นเลย อ๋ออันนี้กระโดด โดด เฮ้ยมีหนูติดปีกด้วยเหรอเมื่อกี้เห็นแวบๆ เฮ้ยแต่ตัวมันน่ารักมากเลยนะ อันนี้อะไรอ่ะอ๋อสุ่มแคมปิ้งว่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะมันสุ่มหาคนเป็นแมวเหรอกิ๊กเอ้าไม่ใช่ <coughs> อะไรอ่ะอ๋อไม่ได้เป็นโอ้เอ้ยเฮ้ยเราไม่ได้เป็นแมวอ่ะแล้วเราทำไงวะเก็บของก่อน เก็บของ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนไปด้วยกันไปด้วยกันเออ สวัสดีครับสวัสดีครับ เราเป็นหนูคู่หนูคู่ดูมันน่ารักมากเลยนะดูโดดโดดดุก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 เนี่ย <laughs> เราไปไหนเนี่ยพาไปไหน ไปด้วย ไปด้วยไปด้วย ขึ้นเรือไหมขึ้นเรือ แล้วมันไม่มีชื่อบอกเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแมวมาแล้วไปละวิแมวบานเลยโอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยโดนแล้วโอ้โหเอ้ย เอ้ามันยังไม่โดนเหรอเอ้ยตรงนู้นก็แมวเฮ้ยทำไมแมวมันเยอะวะโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนอีกแล้วโอ้โหเอ้ย อะไรวะเนี่ยเล่นยังไงวะเนี่ยโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแอบก่อนดีกว่า เออ เฮ้ยแมวมันตามติดเลยอ่ะเอ้ยไอ ช่วยด้วยดิ เอาหมุดใต้ท้องรถไม่ได้อีกไอแมวก็ตามติดจังเลย โอ้ช่วยด้วยโดนจับแล้วจับอีกเนี่ยโอ้เฮ้ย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 ไต่ก่อน เฮ้ย ไต่ได้ปะ อยู่ตรงนี้แหละแมวมันขึ้นมาไม่ได้ เอ้ยเอาว่ะ เราเฮ้ยแมวมันขึ้นมาได้ไง แอบก่อนแอบก่อน มันขึ้นมาไม่ได้ตรงเนี้ยเราแอบตรงนี้แหละ เอาไอ้ข้างล่างโดนจับแล้ว มันพยายามจะขึ้นมาไอ้แมวตัวนี้มันพยายามจะขึ้นเอ้ยมันกระโดด สวัสดีครับสวัสดีคุณกวินด้วยนะครับสวัสดีครับ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไอ้แมวตัวนี้มันไม่ยอมอ่ะมันจะจับเราให้ได้อ่ะเฮ้ยแต่เราแอบอยู่มันขึ้นมาไม่ได้เอาติด <laughs> มันไปละมันท้ออ่ะ เรามันเอ้ยเดี๋ยวเอาติดโอ้ชิบหายละติดเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะปะเอ้ยตูดเราต้องใช้ตูดเฮ้ย เฮ้ยมันขึ้นมาบนนี้ได้เลยเหรอเฮ้ยเฟี้ยวว่ะ เฮ้ยสุดยอดเลย เฮ้ยเอาแก๊งหนูฉลาดแก๊งหนูฉลาดอ่ะเฮ้ยสุดยอด เฮ้ยทำดีว่ะเฮ้ยมันแปนๆด้วยกดไงอันนี้เหรอ เออแปนๆเออมันขึ้นมาไม่ได้เว้ย เฟี้ยวว่ะเฟี้ยวว่ะเออพวกเรา แก๊ง <laughs> แก๊งหนูฉลาด นี่ครับแก๊งหนูฉลาด <laughs> ขึ้นมาหลังรถ <laughs> เอ้ยมันกดไม่ได้แล้วอ่ะ เออแปนแปนเอ้ย แล้วเพื่อนเราไปถึงหมดนะเหลือแค่นี้เหรอ เฮ้ยชิบหายแล้ว เพื่อน ข้างหลังมีทางขึ้นนะ ข้างหลังมีทางขึ้นนะเพื่อน เราจะอยู่บนนี้จริงๆอ่ะ แต่เราก็แปนๆอยู่บนนี้กันเฮ้ยแมวมันมาล้อมแล้วว่ะ เฮ้ยมีหนูลงไป ไอ้ปั่นแมวอยู่ข้างล่างว่ะ เฮ้ยไอ้ตัวนั้นแมวมันฉลาดเว้ย มันมาแล้วมันมาแล้วมันรู้แล้วเฮ้ยมันรู้แล้วดีแล้วดีแล้ว เฮ้ย เอ้ยยะ <laughs> วงแตกว่ะ แมวมันได้ยินว่ะแมวมันได้ยินว่าขึ้นทางข้างหลังได้ว่ะ เฮ้ยแต่เราผิวเฮ้ยเราขึ้นต้นไม้ไหมต้นไม้ขึ้นได้ป่าวะนะ เออเราอยู่แถวนี้ก่อน เอ้ยมันไม่เห็นไม่เห็น แอบก่อนแอบก่อนอย่าให้มันเห็นอย่าให้มันเห็น <laughs> เฟี้ยวค่ะ เออ เฮ้ยมันขึ้นไม่ได้ เหลือ24 วิสบายแล้ว เราอยู่กัน3 ตัวว่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเตรียมสละเรือไปแล้ว <laughs> วงแตกวงแตกเอ้ยไออันนี้ฝึกเอาไว้เล่นไอ้นี่ฟอร์สเคนได้เลยนะเอาไว้จุกเอาไว้จุก เฮ้ยตรงนี้ขึ้นได้ปะ เฮ้ยเอ้ยเอาขึ้นไม่ได้ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วเฮ้ยตรงนู้นมีถ้ำด้วยว่ะ เอ้ยถ้ำมีแมว เฮ้ยขึ้นใบไม้ได้ไหมเอ้ยชนะว่ะสุดยอด เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะ ไปเบอร์1โอ้ยโอ้โหน้องเปาเหรอ เปาที่1เลยเหรอเอาเรื่องมา เอาว่ะได้ชีสเอาไปซื้อของอ่ะ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ Escape Eat cheese อ๋อต้องไปกินชีสเหรอเอาโหวตอันนี้ดีกว่า ลองเล่นหลายๆแบบดู เราไปสำรวจกันมันมีอะไรบ้าง อ๋ออันนี้มีแมวด้วย แมวอะไรเนี่ยแมวอะไรวะเนี่ย แมวผึ้ง แมวผึ้ง เออ เฮ้ยเกมมันน่ารักดีอะเนี่ย ขอเป็นมั้งเฮ้อะ <laughs> ขอเป็นมั้งเฮ้อะอุ้ยโอ้โหนี่อันนี้ก็น่ารักเฮ้ยมันสุ่มเอาเหรออันเนี้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยน้องเปาเป็นว่ะ เดี๋ยว เฮ้ยมีสปริงด้วยว่ะ เอ้าแล้วมันขึ้นไงเออเฮ้ยเฟี้ยวว่ะมีสปริงเด้ง เออมันทำให้เราเข้าใจเฮ้ย ตุ้มโป่งนี้ได้ไหม เออตรงนี้ทำเลดีเอ้ยแต่มันไม่ใช่ภารกิจให้เราไอ้นี่นี่หว่าเราต้องไปกินชีสใช่ไหม ใช่ป่าวะ เดี๋ยวดูนะ อ๋อนี่ไงภารกิจต้องกินชีสไป กินชีสก่อนกด E กิน กินชีสแมวมาแมวมาแมวมา ไปแล้วเอาติดโอ้ยโอ้ยโดดขึ้นกัน มันไปไล่ตัวนู้น กินต่อกินต่อ เอาแมวติดโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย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 เลือดหายเลือดหายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยมันมีเลือดหายด้วยโอ้ยโอ้ขีดแล้ว โอ้โหโอ้ยตุยแล้วมันไม่เกิดด้วยอ่ะโอ้โหดูดิแมวก็อย่างดุเลย แมวมันอย่างดุเลยว่ะไล่กัดอย่างเดียวเลย โอ้ยติด โอ้ยมันแอบว่ะเอ้ยโหอันนี้จุกใช้ได้จุกใช้ได้อยู่ อ๋อโดนแมวลุมโดนแมวลุมเอาเรียบร้อยขีดไปอีกหนึ่ง แมว เอาไอตัวนี้ดูเพื่อนโดนไล่โอ้จิตใจทำด้วยอะไรโอ้โดนอีกแล้วโอ้ยแมวสองตัวนี้โคตรดุเลยว่ะเฮ้ยโอ้ ดูดิไอแมวสองตัวเนี้ยโอ้ดุจัดเลยดู โอ้ มันไล่แทะอย่างเดียวเลยโอ้โห ไม่เหลือใครละ เอ้ยเอาว่ะยังเหลืออีกสองโอ้แมวมันตกมันด้วยดู มัน <laughs> ดูมันกระโดดเป็นแมวพยศไปเลยเฮ้ยนี่ไงมันเจอแล้วเอ้ยเอาว่ะมันพยายามจะกระโดดว่ะ นี่ไงเฮ้ยโอ้โหมันพิ้วด้วยนั่นไงเอ้ยเกือบเอาว่ามันพยายามไอ้หนูตัวนั้นมันแอบซุ่มโป่ง เฮ้ย เอาผิดชั้นเปล่าเอาผิดชั้น เอามันไปไหนล่ะไอ้ตัวนั้นอะ มันแอบอยู่อ๋อแต่ละคนนี่แอบแอบทั้งนั้นเลยนะเนี่ยสายแอบนี่หว่ามันไม่มีใครไปกินชีสเลย โอ้แล้วมันจะผ่านไหมนะ ชีวิต <laughs> โอ้ยโดดกันใหญ่เลยเอาหาไม่เจอ หาไม่เจอเอายังไงมาแล้ว <laughs> โดนไล่แล้วโดนไล่โอ้คิด โอ้ไอแมวตัวนี้เอ้ยเหลือตัวสุดท้ายเหลือตัวสุดท้ายว่ะแอบอยู่ไหนวะเราต้องอย่าไปเปิดแมปให้เขาเห็น <laughs> เอาว่ะไอแมวตัวนี้ตามล่าตามล่าอุ้ยนู่นมันขึ้นไปหาข้างบนว่ะอ๋อมันดูจากที่สูงไอตัวนู้นมันฉลาด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนมันจะเห็นหรือเปล่า เฮ้ยมันเหมือนทำท่าเหมือนจะเห็นว่ะไอตัวนี้ยังไม่เห็นไอแมว PIJ เนี่ยไอแมว PIJ ยังไม่เห็นว่ะ โอ้ไอแมวสองตัวนั้นก็ดุจริง อีกตัวหนึ่งมันอยู่ไหนหาไม่เจอว่ะ เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ หาไม่เจอว่ะเฮ้ย เจอส้มโป่งอ่ะเจอสายส้มโป่ง <laughs> ว้าโดดโดดเอาพยายามจะโดดหาไม่เจออยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ เอาเรื่องแมวหาไม่เจอเอ้ยมีชีสตรงนี้ด้วยเหรอโอ้มันกินชีสตรงนี้ก็ได้นี่หว่า โอ้ลุงนี้เราไม่น่าไปกินชีสข้างล่างเลย ชีสข้างล่าง มันโจ่งแจ้งเกิน มันพยายามจะหาว่ะ หาไม่เจอว่ะเฮ้ย อีกตัวหนึ่งมันอยู่ไหนวะ <laughs> อีก1 นาที 50 วิ อีก1 นาที 50 วิ ยังไง ยังไง โดดดอยๆ แมวมันดูแบบ <laughs> แมวพันขาสั้นเหรอ มีแต่เอ้ย มีแต่เท้าไม่มีขา นี่แมวหรือไส้กรอกวะเนี่ย โอ้ หาไม่เจอจริงๆนะเนี่ย ดูดิ เอากระโดดหาใน ถังไอ้นี่ไม่เจอ เอ้ย ในกระถางก็ไม่เจอ กระโดดหากันใหญ่เลย เอาแล้วถ้าเกิดเวลาหมดใครจะชนะวะเนี่ย <laughs> โอ้ย พยายามจะหาให้เจอไหม หาไม่เจอว่ะ ทำยังไงก็หาไม่เจอ เอ๊ะ มันอยู่ไหนบ้าง <laughs> ไอ้หนูตัวนั้นมันก็เนียนด้วยนะ ไม่รู้มันไปแอบอยู่ไหน เอาหาไม่เจอ อีก50 วิ เอ้าเจอแล้ว โอ้โห มาแอบอยู่นี้นี่เอง เรียบร้อย โดนกิน โอ้แพ้เลย ขอเป็นแมวสักครั้งได้ไหม โอ้มี MVP ด้วย โอ้นี่ไงเก็บไป7ตัว กินหนูไป7ตัว อ้วนอ้วนเลย